หลายคนบอกว่าคุณอนุวัตช่วยอธิบายโครงการช็อปดีมีคืนให้ฟังหน่อยอะ อธิบายให้ฟังแบบนี้ครับช็อปดีมีคืนก็คือไปซื้อของแล้วก็นำใบเสร็จมาลดหย่อนภาษีเหมาะกับใครเหมาะกับบุคคลธรรมดาทั่วไปที่ต้องเสียภาษีนะครับ ไม่ใช่ห้างร้านหรือว่าคณะบุคคลครับเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปที่ต้องการลดหย่อนภาษีเวลาเราไปซื้อของใช่ไหมเราก็เอาของไอ้ใบเสร็จต่างๆเนี่ยนำมาประกอบในการยื่นภาษีในการลดหย่อนภาษีของเรานะครับ ของที่เราซื้อเป็นอะไรบ้างก็ของที่มีแวตนะฮะในพวกสินค้าโอทองโอท็อปสินค้าชุมชนที่สามารถออกใบแวตให้เราได้นะครับก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ถามว่าต้องสมัครไหมไม่ต้องสมัครครับเพียงแค่ว่าคุณไปซื้อของที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้คุณก็เอามาลดได้แล้วครับ โครงการนี้เริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เท่านั้นนะ ที่สำคัญฟังทางนี้ฮะเวลาคุณไปซื้อสินค้า คุณต้องขอบอกเจ้าของร้านเลยว่าซื้อสินค้านำมาใช้ในโครงการช็อปดีมีคืน เขาก็จะออกใบเสร็จให้ใบเสร็จนี้ต้องมีอะไรดูสำคัญก็คือว่ามีเลขที่แวตของเขาชัดเจนมีชื่อร้านค้าชัดเจนมีชื่อสินค้าชัดเจนและมีชื่อของเราบัตรประชาชนตัวเลขของเราบัตรภาษีภาษีอะไรของเราระบุไว้ในนั้นด้วยมันจะได้นำมาลดหย่อนภาษีในโครงการช็อปดีมีคืนได้นะครับ วงเงินวงเงินสูงสุดเวลาคุณไปซื้อของก็คือไม่เกิน สามหมื่น บาทแต่ฟังทางนี้ฮะภาษีไม่ได้ลดหย่อนถึง สามหมื่น บาทนะ เพราะอัตราภาษีเขาจะคิดเป็นฐานขั้นบันไดนะครับว่าคุณมีรายได้ปีนี้เท่าไหร่ คุณเสียภาษีฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราในการเสียภาษีและก็การลดหย่อนของโครงการนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณซื้อสินค้า สามหมื่น บาทภาษีก็ไม่ได้ลดถึง สามหมื่น บาทนะครับ มันอยู่ที่ฐานรายได้ของคุณด้วยนะครับ อ้าวคิดดีๆฟังแบบนี้แล้วเออหลายคนก็บอกมันก็ดีนะเพราะว่าเราเองก็ซื้อสินค้าอยู่แล้วมีรายได้และต้องเสียภาษีอยู่แล้วก็เอาเงินที่เอาใบเสร็จที่เราซื้อสินค้านี่แหละมีความจำเป็นของต่างๆที่เราไปซื้อมาก็นำมาลดหย่อนภาษีได้เอออันนี้ดี แต่บางคนบอกว่ารายได้ไม่ถึงแสนห้าต่อปีไม่ได้เป็นผู้เสียภาษีเข้าโครงการนี้ มันอาจจะไม่เหมาะกับคุณนะครับ ที่สำคัญนะครับใครเข้าโครงการช็อปดีมีคืนนะครับก็คือต้องการนำไปลดหย่อนภาษีหนึ่งมกราคมจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์คุณก็สามารถ ร่วมโครงการคนละครึ่งได้เพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยเขาไปใช้มีนาคมถึงเมษายนนะฮะมันไม่ได้ทับซ้อนกันนะครับโอเคนะอธิบายแบบนี้น่าจะเข้าใจนะครับ